นี่ค่ะ เอ มันก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตั๋ว นี่ก็จะเป็นรถ จากเอ่อสมุยไปกรุงเทพเที่ยวบ่ายสามครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรถไปท่าเรือกัน ก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ บรรยากาศ เป็น อันนี้คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแมส ที่ขนส่ง นี่นะคะ คุณพี่แจกค่ะ มาถึงท่าเรือนะคะ ต้องมาซื้อตั๋วก่อน นี่ค่ะ จุดซื้อตั๋ว ก็จะเป็นเอ่อบรรยากาศเรือนะคะ เรือสีทันของท่าเฟอร์รี่นะคะ เราจะขึ้นเรือที่ท่าตรงนี้ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมารอขึ้นเรือด้านในนะคะ สแกน คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code นะคะ จุดด้านหน้า ได้ไหม โอเค แล้วก็ผ่านนะคะ นี่คือทางขึ้นเรือนะคะ เฟอร์รี่ก็จะผ่านอุโมงค์ช่องตรงนี้ แล้วก็ไปขึ้นเรือลำนี้กันนะคะ ข้ามฝั่งไปฝั่งสุราษฎร์นั่นเอง วิวของเกาะสมุยนั่นเอง บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปกรุงเทพกันนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ลงที่สมุยเยอะมากวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็คงมาเคาน์ดาวน์กัน ส่วนเราก็กลับ เราออกจากฝั่งออกจากสมุยนั่นเอง รถก็จะเริ่มทยอยออกจากเรือนะคะ คนก็จะเริ่มทยอยลงเรือ เราไปกันดีกว่าค่ะ ลงเรือแล้วนะคะ ทางเดินไปหารถทัวร์ของเรากันค่ะ เราก็เดินมาหารถบัสของเรานะคะ ก็จะจอดอยู่หลายบริษัทเลย ด้านซ้ายมือนั่นเอง เราจำได้ว่าคันนี้แหละของเรา เดี๋ยวไปขึ้นก่อนนะคะ ทยอยออกเต็มเลย
ร้านได้หมดเลยนะครับ
แลกของได้นะคะ
ผู้โดยสารที่ไม่ทานอาหารเราก็แลกเครื่องดื่มนะครับ เพราะว่าคูปองอาหารใช้ได้เฉพาะที่เฉพาะจุดนะครับ
จุดทานอาหารนะคะ แล้วก็มีจุดของฝากนะคะ ใครจะซื้อของฝากติดมือไปกรุงเทพก็ซื้อได้นะคะ มีสตอขายด้วย แล้วก็ยังมีลูกเนียงอีกต่างหาก ที่จุดแวะพัก
ได้ยินกูไหมเนี่ย
นี่นะคะ มาถึงแล้ว หมอชิตค่ะ